ครับสวัสดีครับพบกับช่องทางกู ชาแนล นะครับ ใครมาเอ่ย
เปลี่ยนอย่างเร็วอ่ะ
ครับ
ตอนมาจาก
มาด้วยกันกับพ่อปื้นบอกลูก
ครับผม
โอ้ดีดี
อืม ป้ามา
หลงเลย
ลงเลยเลย
แป๊บเดียว เร็วแล้ว
ร้อนหน่อยเนาะตอนนี้แดดไม่ได้มาเดี๋ยว
รอรอไข่อยู่ค่ะ
เฮ้ยเงินผู้ใดตอนยังอยู่เลย ว่าใจส่งลุงยังไงวะ
ก็เดี๋ยวเขาพาไปเพราะว่าวันที่วันที่ดูจุดเนี่ยเราไม่ได้ไปดูเขามีลุงกับลุงกับพี่ทีนะ
เราเราแบบผู้คนมาเบิ่งจุด เมื่อกี้ผมก็เลาะมาดูหลายจุด
เห็นลืม
หลายจุด
สมุดเบอร์โทรก็พากันลืม อ่ะก็มันรถทุกคันก็
แต่มันมีของทุกท่านน่ะ ผู้ใดผู้ใดของผมมีรถเขาก็จอดไว้นี่ก็ได้ดิรถเขามาหลายคัน แม่นครับ
ประหยัดน้ำมันไงคันเดียวพอเลยเนาะ
ป้าเฮาเฮาสิได้ขี่เรือคือปีกายนี่วะ
นานาที่ไม่ได้ไปแต่เขารู้ว่าเขาขี่เรือ มันมีอยู่จุดที่มันขี่เรือแต่ว่าลุงคงคงไม่ได้เข้าไป
มีอยู่
มีอยู่เนาะจุดที่ได้ขี่เรือแต่เราไม่ได้ไปเนาะ
ปัญญาปิง
โอ้กับมา มีปิ่งมาดิแม่น้ำมูลมีปิ่งบ่ครับ
มีแต่ลุงกับป้า
มันต้องมีสิมีน้ำมันต้องมี
ไปเยอะอย่างนี้ไม่ได้หรอก
มันออกกล้องเขาเขา ตอนนี้เด้อรอจะจัดเลยมันต้องอะไรนี่นี่
แต่เราคนทุกคนนะครับ
ไม่ติดชอบแดดตั้งแต่ว่าไป
เฮ้ยใจอย่าลืมเด้อเพราะว่า
เดี๋ยวแอนหอมขอลงไลน์นี้ก่อนเดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ
มาแล้วนะฮะ
เอาแล้วผู้รันของเขา
ใครได้ใครได้ประมาณ
เจ้ามาไปเลยค่อยรอไข่ก่อน
ในตลาดนะในตลาด
ป้าบอกว่าผู้ชาย
มันได้ไข่เบอร์ไข่เบอร์ใหญ่หน่อยเพราะว่าไข่เบอร์เล็กเนี่ยมันยังไม่มา
อะไร
แต่ก็ใหญ่ก็ได้ไข่เยอะ
ไข่โอ้
นี่ไงแอดมินมาแล้ว
ไปได้คลิปล่วงหลังนะเจ้าเนี่ย มันจะได้
ไปถ่ายข้างหลัง
เออนี่จับไปจอไปนี่จอจอน่ะเออจอเออ สอนน้องสอนน้องสอนน้อง
มาถึงแล้วไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ นักเลงเนี่ยไลฟ์ทุกวันเลย วันละสามรอบ
เด้งเอาอยู่
วันละสามรอบ
ช่วยผิวใสผิวสวย
ขึ้นตีสี่ยังไหลอยู่เลยเดี๋ยวนี้
ห้าพันเมตรเท่านั้น
แต่ก่อนเนี่ยคลิปเนี่ย สบาย
ไก่ก็มูแล้วเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับทางไหนห้อง
แอนไม่ใช่ไปละ
เอาเอาเรายืนเรายืนผู้เดียวก่อน
ได้ครับได้
เล่า
ถ่ายผมเยอะแล้ว
เล่าเล่าสีทองใสแห้งนะ
ไปที่ร่มไหมคะร้อนเจอทนายไปที่ร่มไหมคะ เจอทนายไปที่ร่ม
ทนายไลฟ์สดอย่าฟาดผมนะครับฟาดกลับนะ
เขามาตุ่มมาโฮมอยู่ทางนี้ครับพี่น้อง
ฟาดมาฟาดกลับนะ
คุณลุงค่ะ
รอคุณฟาด
เลย รอรอกันก่อนเนาะ
เช้าผมไลฟ์สดอยู่
โอ้ครับครับ
พิเศษสายไป
ครับบ่เป็นไหนครับเข้าใจเยอะ
เขาจะเดินทาง
เดี๋ยวรอพี่นาทีแป๊บนึงรอไก่ได้ห้าสิบแผง แต่ไก่บ้านน่ะไม่ได้แล้วนะ มีคุณยายคนนึงอยากกินต้มไก่บ้านอ่ะเราเราไม่ได้เตรียมมาเลย ค่อยก็ไม่รู้จะไปเชือดที่ไหนเขาก็เชือดไก่ไม่เป็น ค่อยมีแต่โดนค่อยมีแต่โดนถูกเชือดตลอด
เรื่องไม่ได้เชื่อเขาแล้ว
ครับพอดีพอดีมียายคนนึงแกบอกแกเดินมาก็แบบ เห็นแกแล้วแบบแกบอกว่าอยากกิน ต้มไก่บ้านสักมื้อนึงอย่างเงี้ย แล้วมันมันมันติดในความรู้สึกเรา
ลุงว่ามันขึ้นในลุงไปลุงเขาช่วยดีไม่สิ
เราก็ไม่
ไม่สิ
จะไปเอาไหนผมก็ไม่กล้าไม่กล้าขาไก่
แมนครับ
ไม่กล้าขาไก่
มันเป็นเรื่องยากเนาะ
เพราะถ้าถ้าไก่ตลาดมันไม่ใช่ไก่บ้าน ไก่พันธุ์
ตอนนี้เราก็รอไก่ก่อน
ไก่บ้าน
เป็นเป็นเมนูที่ทำลำบาก
แต่ก็มีครัวกลางครับ ก็ได้แต่ไข่ไก่เนาะไก่สดมันก็ กลัวเขาไม่มีที่เก็บถ้าเราเอามาเยอะๆกลัวมันจะ อากาศมันก็ พวกปลามันก็ไม่ค่อย เพราะว่ามันต้อง เก็บความเย็นเยอะ
นู่น
ผมครับ
นะนะ
เราสบายเลย
ทนายอุทัยชวนไปกิน มะพร้าวอยู่บ้านเพิ่นอยู่ได้
โอ้ ชวนอยู่คุณนาทีจัดรอบหรือว่าจะ ไปยังไงทำยังไง
ไม่ เชื่อไปกินมะพร้าวมันก็เบิดสวนสบายหลายบาทเนี่ย
ก็ได้
กลับบ้านผมแล้วก็เลย
บรรยากาศไป ผมอยู่ที่บน บ่ไกลกันปานใด
บูนก็ไป
ตะกี้เข้าใจว่าเราอยู่
กลับไป
อยู่พุ่นอ่ะอยู่น่าจะรวยว่าแมนบ่ได้ได้อยู่
น่าจะรวยตัวนี้
น่าจะรวยจะตายตายว่าให้เลย
แต่ว่าบ่
เบิ่งน้ำ
แพ้
ขาแลนมาก
อันนี้เราต้องเปลี่ยนเพลงอาจารย์เฉลิมพลแล้วมั้งเนี่ยเนาะ น้ำมูลไหลหลังเราไม่ต้องไหลหลังแล้วทีนี้ต้องตัดออกไหลหลัง
ไหล
แต่มันบ่ไหล ผู้ใดสิไปเที่ยวช่องเม็กเด้อมื้อนี้แล้วล่ะไปน้ำผม อยู่ใกล้ช่องเม็กได้พี่บุญ
ผมไปไม่ได้เลยครับช่องเม็ก เขาจะหาว่าผมมีพฤติกรรมหลบหนี ชวนผมไปอย่างนั้นครับ อาจารย์ ทนายทนายชวนไปที่ไหนนะครับ
ตะการค่ะตะการ
อำเภอครับอำเภอตะการพืชผล อำเภอตะการพืชผลไปได้ครับ แต่ช่องเม็กเอาไว้ก่อนนะครับช่องเม็ก
ไปพี่บุญ
ช่องช่องเม็กกับ อะไรสวรรณเขตอย่าเพิ่งชวนผมนะอาจารย์นะ
เขมราชไปบ่ได้คือกัน เขมราชก็อย่าผ่าน
ไอจุดข้ามฝั่งข้ามอะไรอย่าเพิ่งชวนผมไป ผมเลี่ยงมากขนาดไปมุกดาหารผมยังไม่กล้าไปใกล้สะพานมิตรภาพไทยลาว มีใครลืมอาการสามสิบสองไว้ที่ห้องบ้างไหมครับ มีไหม
อะไรอาการสามสิบสอง
ก็มาด้วยติดตัวเราตลอดไม่รู้
โอ้
ใครลืมไว้บ้าง อาบน้ำแล้วใส่กระเป๋ายัดใส่ตัวเองมามาครบสามสิบสอง
สามสิบสองครบ
ถ้าถ้ามัน
ลืมลืมไหม
ถ้ามันสามารถหลุดไปได้คงไม่ครบหรอก แต่นี่ถ้ามันติดตัวอยู่มันก็ไม่หลุดไปไหน
เห็น เห็นครูใหญ่ยาวขึ้นไหลบอกว่าจะมาช่วยอีกแรง
เพิ่นโทรหาข่อยอยู่
สงสัย สงสัยรถโตโยต้าอ่าแลนด์ครูเซอร์คันนี้มาไม่
ที่ปั๊มนะ เอฟ ซี ก่อนที่จะ รอพี่นาทีนะไปซื้อไก่นะครับ เนาะ
เพิ่นอยู่เอ่อวารินไหนจักอยู่ไสวารินข่อยก็บ่ฮู้จัก
ด้านหลัง
บ่
พี่พี่ยูทูบเบอร์นะครับ ทุกช่องก็อยู่นี่นะ ผมถ่ายบัตรเบื้องหลังนะฮะ
พี่น้อง ผู้ใด บ่สำบายบ่เอาหมอยามานำเด้อบอกให้นะครับเด้อผู้ใดอยากกินยา
โอเคครับประมาณนี้ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะฮะกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับช่องทับปู Channel นะครับ อ่า